สวัสดีครับ คลิปนี้ลุงพันธ์ก็มีข่าวดีมาเล่าให้ฟังกันอีกแล้วนะครับ กรมบัญชีกลางประกาศแจกเงินพิเศษผู้สูงอายุทั่วประเทศนะครับ ได้สูงสุดคนละ 800 บาท กำหนดโอน 3 วัน งวดเดือนกันยายนนี้ แต่จะได้ 800 ทุกคนหรือไม่ต้องฟังให้จบนะครับ ล่าสุดนะครับทางกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง เขาได้ออกมาประกาศแจ้งข่าวประชาชนว่าทางกรมบัญชีกลางจะมีการโอนเงินให้กับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ก็คือเงินสงเคราะห์สำหรับผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ ในปีงบประมาณ 2568 นะครับ โดยผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์จะได้รับสูงสุดคนละ 800 บาท ตามเดือนที่ได้รับสิทธิ์กำหนดวันโอนเงินในเดือนกันยายน 2568 แบ่งโอน 3 รอบนะครับ ตามกลุ่มวันเดือนปีเกิดนั่นเอง โดยนับตั้งแต่ผู้ที่เกิดก่อนเดือนกุมภาพันธ์ 2508 มาจนถึงเดือนกันยายน 2508 รวมแล้วก็เป็น 8 เดือน 800 บาท หมายความว่าใครที่เกิดก่อนวันที่ 1 กุมภาพันธ์ ปี 2508 ก็จะได้รับเต็มๆ 800 บาทไปเลย ส่วนผู้ที่เกิดในระหว่างปี 2508 ก็ต้องพิจารณาเป็นรายๆไปนั่นเองครับ โดยการโอนจะโอนผ่านบัญชีพร้อมเพย์และบัญชีธนาคารที่ผู้มีสิทธิ์แจ้งไว้นั่นเองครับ สำหรับรอบการโอนก็คือโอนรอบที่ 1 วันที่ 16 กันยายน 68 โอนรอบที่ 2 วันที่ 17 กันยายน 68 และโอนรอบที่ 3 วันที่ 18 กันยายน 68 ครับ ที่สำคัญนะครับ ผู้สูงอายุแต่ละคนจะได้รับเงินสงเคราะห์พิเศษไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับเดือนเกิดและก็เดือนที่ได้รับสิทธิ์ โดยจะได้รับสูงสุดอยู่ที่ไม่เกินคนละ 800 บาทนะครับ
ว้าว
สำหรับกรณีที่โอนเงินไม่สำเร็จนะครับ ทางกรมบัญชีกลางเขาจะทำการโอนเงินซ้ำให้อีก 3 รอบนะครับ ก็คือรอบที่ 1 จะโอนในวันที่ 24 ตุลาคม 68 รอบที่ 2 จะโอนในวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 68 และรอบที่ 3 นะครับ จะโอนในวันที่ 24 ธันวาคม 68 ครับ สำหรับผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนได้ หรือกรณีเป็นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ที่ไม่สามารถเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์นะครับ สามารถแจ้งความประสงค์ให้โอนเงินเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือบัญชีบุคคลอื่นก็ได้นะครับ โดยสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือเข้าบัญชีบุคคลอื่นได้ ทางเว็บไซต์โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ครับ หรือจะขอรับและยื่นแบบฟอร์มได้ที่กรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัดภายในระยะเวลาที่กำหนดก็ได้ หรือหากใครมีข้อสงสัยอะไรตรงไหนนะครับ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลาง โทรศัพท์หมายเลข 02 640 6400 ในวันและเวลาราชการนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเป็นการประกาศแจ้งข่าวดีการจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ข้อมูลอัปเดตล่าสุดจากกรมบัญชีกลางนะครับ สำหรับพี่ป้าน้าอาท่านผู้ชมทางบ้านที่กำลังรับชมข่าวสารอยู่ในตอนนี้นะครับ บ้านไหนมีผู้สูงอายุและได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านสามารถเข้าไปเช็คตามตารางนี้ได้เลยนะครับ ว่าเงินสงเคราะห์พิเศษนี้จะได้คนละกี่บาทครับ โดยเขาจะมีรายละเอียดบอกนะครับ ว่าใครเกิดเดือนไหนจะได้คนละกี่บาทครับ และแต่ละคนจะได้ไม่เท่ากันนะครับ อยู่กับเดือนเกิดและเดือนที่ได้รับสิทธิ์ครับ แต่จะได้สูงสุดอยู่ที่คนละไม่เกิน 800 บาท ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปเช็คดูตามตารางที่ขึ้นหน้าจออยู่ตอนนี้ได้เลยนะครับ เอาละครับ ฟังข่าวนี้จบแล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ